มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบแปด นะคะ อันนี้ก็จะให้เราเนี่ยเรียงลำดับข้อความข้างต้นให้ถูกต้อง แล้วก็หาว่าข้อใดเป็นลำดับที่สี่เนาะ ก็เราก็มาดูจากอันแรกกันเลย ข้อหนึ่ง คำว่าเมื่อนะคะ เป็นผลเนาะ ขึ้นต้นบทความไม่ได้ ฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยจึงไม่ใช่นะคะ ในการขึ้นต้นบทความ ข้อสอง เมื่อรู้เช่นนี้แล้วเนี่ย มันก็ขึ้นประโยคไม่ได้ ก็ข้อสองก็ไม่ใช่เหมือนกัน ข้อสาม สาเหตุของอะไร มันขึ้นต้นบทความไม่ได้ก็ไม่ใช่เนาะ ข้อสี่ ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าการ อ่ะ ลักษณะเช่นนี้ คือมันก็กว้างเกินไปเนาะ มันไม่ขึ้นต้นบทความ ซึ่งทำให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ฉะนั้นก็เหลือข้อสุดท้าย คนที่ชอบกินมังคุดเคยสังเกตว่าบางผลมีน้ำยางแข็งสีเหลืองเกาะอยู่ที่เปลือก อันนี้แหละค่ะ ขึ้นต้นบทความได้ ก็จะเป็นอันที่หนึ่งเนาะ อ่ะ แล้วก็มาสังเกตดูมันจะมี keyword คำว่า มีน้ำยางแข็งสีเหลืองเกาะอยู่ที่เปลือก ซึ่งมันเหมือนกับอันแรกนะคะ คือเมื่อปอกเปลือกออกจะมีน้ำยางสีเหลือง แสดงว่าอันที่หนึ่งก็จึงเป็นอันที่สอง แล้วพอมาดู keyword ต่อไปนะคะ ก็ลักษณะเช่นนี้ อ่า ลักษณะแบบไหน ลักษณะเช่นนี้ก็คือลักษณะที่มีปอกเปลือกออกจะมีน้ำยางสีเหลืองก็คือ เขาเรียกว่าอาการเนื้อแก้วยางไหล ซึ่งทำให้มังคุดเสียราคา อันนี้ก็เลยเป็นอันที่สามเนาะ อ่ะ เมื่อเกิดอาการ อาการเนื้อแก้วยางไหลแล้ว มาดูกันที่ข้อสาม สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการดังกล่าวมาจากเพลี้ยไฟ หรือมังคุดได้รับน้ำมากหรือน้อยเกินไป อันนี้ก็เลยเป็นอันที่สี่นะคะ เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็หาทางแก้ไขได้ไม่ยาก คือควรกำจัดเพลี้ยไฟเห็นไหม เพลี้ยไฟเหมือนกันเลย ก็อันนี้ก็เลยเป็นอันที่ห้า ก็เรียงลำดับตามนี้เลยนะคะ คืออันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าอันที่สี่เนี่ยก็คือข้อที่สาม ฉะนั้นเราก็ตอบข้อที่สามค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า ข้อใดเป็นประเด็นที่ผู้เขียนตั้งใจจะนำเสนอ ข้อ ข้อหนึ่ง ข้อพึงระวังที่ทำให้มังคุดเสียราคาก็ยังไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันก็บอกอาการ ข้อสอง ความแตกต่างของมังคุดที่ดีและไม่ดี คือไม่ได้บอกเนาะว่าที่ดีเนี่ยไม่ได้บอก บอกแค่อาการที่ไม่ดี วิธีเลือกซื้อมังคุดให้เป็นเพื่อให้คุ้มค่าเงินยังไม่ได้บอกเลยเนาะ บอกแค่อาการเฉยๆ ข้อสี่ สาเหตุที่ทำให้มังคุดมีผลผลิตที่ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นแค่อาการบางส่วนเนาะ ไม่ได้ส่งผลต่อผลของมังคุดขนาดนั้นเนาะ ข้อห้า วิธีแก้ปัญหาเพื่อให้มังคุดที่ปลูกมีคุณภาพดี ก็คือแก้ไขอาการเนื้อยางแก้วไหลเนาะ เพื่อให้มังคุดเนี่ยมันมีคุณภาพสมบูรณ์มากขึ้น ฉะนั้นก็ตอบข้อห้าค่ะ ข้อสามสิบ ข้อใดควรเป็นชื่อของเรียงความ ที่มีสาระสำคัญต่อไปนี้ก็คือ main idea ละสาระสำคัญ เราก็มาอ่านกันก่อน ปัจจุบันปัญหาการบุกรุกทำลายป่าชายเลน อันนี้ก็คือเหมือน main หลักเนาะเนี่ย มีอยู่อย่างต่อเนื่องวงเล็บเนาะก็จะมีเช่น การลักลอบตัดไม้ การทำนากุ้ง การสร้างท่าเทียบเรือ การสร้างถนน การเพิ่มของประชากร เหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบเนาะให้ระบบนิเวศของป่าชายเลน เป็นการทำลายห่วงโซ่เนาะความเป็นลบ ห่วงโซ่อาหารและทำลายแหล่งอาหารของมนุษย์เนี่ยเป็นลบหมดเลย ชุมชนจึงควรจะแสดงทัศนะอีกละ เป็นกลุ่มที่ช่วยกันปกป้องและพัฒนาป่าชายเลนชายเลนให้ยั่งยืนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ การบุกรุกป่าชายเลน มันส่งผลกระทบเนี่ยให้ระบบระบบป่าระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ย เกิดปัญหามากมาย เช่นอะไรเนี่ยทำลายแหล่งอาหาร ทำลายโซ่อาหารเนี่ยของมนุษย์เนี่ย ดังนั้นเนี่ยชุมชนก็ควรที่เป็นกลุ่มที่ปกป้องและพัฒนาป่าชายเลนเนาะ อ่ะ ชื่อไหนที่เหมาะสมมากที่สุด ประโยชน์ของป่าชายเลนไม่ใช่เนาะ เพราะไม่ได้บอก ระบบนิเวศของป่าชายเลนก็ไม่ใช่นะคะ การตัดไม้ทำลายป่าชายเลน ไม่ได้ตัดไม้อย่างเดียวเนาะ คือมันทำลาย ห่วงโซ่อาหารอะไร ยุทธศาสตร์ชาติเพื่อพัฒนาป่าชายเลนก็ไม่ได้พูดถึง แสดงว่าตอบข้อสองค่ะ จิตสำนึกรักป่าชายเลน เพราะว่าต้องการให้ ชุมชนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ปกป้องและพัฒนาป่าชายเลน ก็เลยต้องตอบข้อสองนั่นเองค่ะ สามสิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่การพรรณนา อ่า เรามาดูกันที่อันแรกเนาะ ลุงดำเป็นคนร่างเล็กผอมแกรนนี้ใช่เนาะ ใบหน้ากร้านแดดก็ใช่นะคะ มีปอยเคราสีขาวก็ใช่ คิดใคร่ครวญเนี่ยก็ใช่ วันหนึ่งลุงโกรธเด็กเกเรที่มาล้อเลยเดินไปโกนเคราทิ้งเสียที่ร้านหน้าปากซอย อันนี้เป็นการบรรยายเฉยๆเนาะ แสดงว่าตอบข้อห้าค่ะ ข้อสามสิบสอง ข้อความต่อไปนี้ ใช้วิธีเขียนตามข้อใด มณฑาสวรรค์เป็นพันธุ์ดอกไม้ในวงแมกโนเลีย เป็นไม้ยืนต้นขนาดสูง ห้าถึงสิบ เมตร อันนี้นะคะเป็นการอธิบายเนาะ ออกดอกรูปกลมรี อันนี้ก็อธิบายเหมือนกัน กลีบหนา มีสีขาวนวล อันนี้เริ่มพรรณนาละ ดอกมีกลิ่นหอมแรง โดยเฉพาะในช่วงพลบค่ำ เนื้อใบหนาแข็งสีเขียวสด ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติด้วยเมล็ด ก็จะมีการพรรณนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ฉะนั้นตอบข้อห้าค่ะ ก็มีการอธิบายและพรรณนา ข้อสามสิบสาม ข้อใดไม่ได้กล่าวถึง ไม่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับมันสำปะหลังในข้อความต่อไปนี้ อ่ะ มันสำปะหลังปลูกมากสุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ก็แสดงแหล่งเพาะปลูกก็ แสดงเนาะ ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นอันดับสามของโลก รองจากประเทศไนจีเรียและบราซิล ประเทศคู่แข่งก็พูดถึงนะ ไทยส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งของโลก ก็บอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทย และสร้างรายได้เข้าประเทศ ปีละกว่า สามหมื่น ล้านบาท เนี่ยเศรษฐกิจผู้นำการส่งออกเนาะ เออ ไทยส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกคือผู้นำการส่งออกนะคะ ขอโทษค่ะ สร้างรายได้เข้าประเทศปีละ สามหมื่น กว่าบาทเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยนะคะ ที่ไม่ได้บอกเนี่ยก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์ค่ะ ตอบข้อสี่นะคะ ข้อสามสิบสี่ ข้อใดไม่สอดคล้องกับข้อความต่อไปนี้ นักวิจัยกำลังพยายามพิสูจน์ว่าการฟังเพลงเศร้าเป็นการช่วยปลอบโยน เพลงเศร้าทำให้เกิดความรู้สึกทั้งพอใจและปวดร้าว อันนี้มีเนาะ ทดลองเก็บข้อมูลจากชาวอังกฤษและฟินแลนด์จำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก คน ก็มีว่าผู้วิจัยเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างมากกว่า สองพัน คนในสองประเทศ ก็มีอังกฤษกับฟินแลนด์เนาะ ชอบเพราะเพลงเศร้าทำให้อารมณ์ดีขึ้น ก็เนี่ยเพลงเศร้าทำให้รู้สึกพอใจ อาจเกิดความนิยมในเพลงนั้นอยู่แล้ว อ่ะ เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ชอบเพลงเศร้าเพราะชอบเพลงนั้นมาแต่เดิมก็ถูกเนาะ คนส่วนใหญ่รู้สึกเจ็บปวดหรือเกลียดเพลงเศร้า อ่ะ บางคนฟังเพลงเศร้าทำให้เกิดความทุกข์ใจ อันนี้ก็ถูกเนาะ ที่ไม่มีก็คือชาวอังกฤษชอบฟังเพลงเศร้ามากกว่าชาวฟินแลนด์ ก็คือเขาไม่ได้บอกใน passage นี้เลย ฉะนั้นตอบข้อสามค่ะ คำตามข้อใดที่นำมาเติมในช่องว่างต่อไปนี้ เราได้ใจความถูกต้องตามความคิดของผู้เขียน อ่ะ ทุกวันนี้สังคมอุดมไปด้วยข่าวสารจากโลกออนไลน์ทั้งที่เชื่อถือได้ อันนี้เป็นบวกเนาะ และไม่ควรเชื่อถือ อันนี้เป็นลบ ไม่ควรเชื่อถือเนี่ย มันก็จะโยงมาถูกเหตุการณ์เนี่ยถูกปรุงแต่งมาจากหลายฝ่ายหลายส่วน และมักจะหาข้อมูลตรรกะต่างๆมาสนับสนุนความคิดของตนเอง ดังนั้นการเสพสื่ออย่างจุดๆๆจึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเพื่อให้เรารู้ทันชีวิต อ่ะ อย่างมั่นใจก็ไม่น่าใช่เนาะ อย่างจริงจังก็จริงจังเกินไปก็ไม่ถูก อย่างชาญฉลาดอันนี้ถูกต้องนะคะ อย่างมีจินตนาการ มีจินตนาการแล้วเราก็ต้องมีความคิด มีความรู้ด้วยเนาะ สมบูรณ์แบบก็ไม่น่าใช่ ฉะนั้นตอบข้อสามค่ะ ข้อสามสิบหก ข้อใดต่อไปนี้ส่วนใดเป็นใจความสำคัญ main idea นั่นเองค่ะ หนึ่งเนาะ น้ำนมแม่มีประโยชน์มาก ทำให้ลูกน้อยมีสุขภาพแข็งแรงและมีพัฒนาการ สมวัย สอง เด็กที่ดื่มนมแม่อย่างน้อย สี่ถึงหก เดือน มีการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจ น้อยกว่าเด็กที่ดื่มนมผสม หรือเป็นหวัดน้อยกว่า สี่ เท่า และเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังน้อยกว่าถึง สาม เท่า ช่วยลดการเกิดภูมิแพ้และหอบหืดในเด็กลง ในส่วนที่เป็นสีเขียวเนาะ มันคือ ดีเทลค่ะ ก็คือรายละเอียด ห้า เนาะ ยิ่งทำให้ลูกดื่มนมแม่นานเท่าใด ภูมิคุ้มกันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นส่วนของสรุปนะคะ ฉะนั้นตอบข้อหนึ่งค่ะ น้ำนมแม่มีประโยชน์มากทำให้ลูกน้อยมีสุขภาพแข็งแรงและมีพัฒนาการสมวัย อันนี้คือใจความสำคัญจากทั้งหมดที่อ่านมาค่ะ สามสิบเจ็ด ข้อใดเป็นประเด็นหลักของข้อความต่อไปนี้ก็หา main idea อีกแล้ว ออสเตรเลียประสบปัญหาการรุกรานของวัชพืชโดยเฉพาะฮอกวีดเนี่ยฮอกวีดเนาะทำให้เกิดปัญหารุกรานของวัชพืชที่มาแย่งอาหารจากพืชเศรษฐกิจที่ปลูกรัฐจะต้องเสียค่าพ่นยากำจัดวัชพืชเป็นจำนวนมหาศาล จากนั้นมันก็สามารถอยู่งอกอยู่รอดและงอกใหม่ได้อีก ในที่สุดก็พบว่าสุนัขเนี่ยมีประโยชน์ในการปราบฮอกวีดที่ดีที่สุด เพราะมันจะค้นหาและขุดรากได้ทั้งหมด อ่ะ นี่คือเหตุผลคือสุนัขเนี่ยมีประโยชน์ในการปราบฮอกวีด สิ่งที่สำคัญไม่ง่ายนะคือต้องเร่งฝึกสุนัข เช่น คอกเกอร์สเปเนียล ซึ่งมีจมูกไวเป็นเลิศ อ่ะ ฝึกสุนัขก็คือ คอกเกอร์สเปเนียล ที่มีจมูกไวเป็นเลิศก็คือ คอกเกอร์สเปเนียล อยู่แล้ว อ่ะ ข้อใดประเด็นหลักของข้อความเนี้ยต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ความยากลำบากในการกำจัดฮอกวีดก็ไม่ใช่ ข้อสอง การฝึกสุนัขให้สามารถค้นหาฮอกวีดก็กว้างไปนะคะ ข้อสาม ความสำเร็จในการกำจัดฮอกวีดโดยใช้สุนัขก็ถูกต้องนะคะ ข้อสี่ การรุกรานของฮอกวีดซึ่งทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ก็กว้างไปเนาะ มันไม่ได้แบบ อันนี้มันแบบเน้นเรื่องสุนัขเนาะ เจอฮอกวีด ความสามารถพิเศษในการดมกลิ่นของฮอกวีดของคอกเกอร์สเปเนียล คือคอกเกอร์สเปเนียลเนี่ยเป็นสุนัขที่นำมาเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ สุนัขตัวอื่นก็สามารถที่จะดมกลิ่นและไปสู่ฮอกวีดได้ ฉะนั้นตอบข้อสามค่ะ สามสิบแปด จากข้อความต่อไปนี้ ข้อใดไม่ใช่ผลจากการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน ถนนเยาวราชเจริญรุ่งเรืองมาคู่กับกรุงเทพเป็นเวลานาน อันนี้ตรงกับความเจริญก้าวหน้าของกรุงเทพเนาะ ต้องการความรวดเร็วในการเดินทาง ก็คือความสะดวกในการเดินทาง ทำให้มีรถไฟฟ้าใต้ดินผุดขึ้นย่านใจกลางชุมชนเก่า และก็คือความเปลี่ยนแปลงของชุมชน ชุมชนบางส่วนต้องโยกย้ายไปหาทำเลค้าขายแห่งใหม่ การย้ายที่อยู่และการประกอบอาชีพ อันที่ไม่มีก็คือการขยายธุรกิจการค้านะคะ คือไม่ได้บอกเนาะ ฉะนั้นตอบข้อหนึ่งค่ะ อ่า เราก็มาต่อกันที่ข้อ สามสิบเก้า นะคะ ข้อใดเป็นสาระสำคัญของข้อความต่อไปนี้ สาระสำคัญก็คือ main idea อ่า เรามาอ่านกันก่อนเนาะ จิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นในเหตุผล อ่ะ เราก็ใส่เลขหนึ่งก่อนเนาะ ความถูกต้องในความสุจริตเลขสอง ยุติธรรม สาม ความเที่ยงตรง ความรับผิดชอบ อ่ะ เป็นสี่แล้วกัน เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะรับรองวิชาความรู้และความคิดความอ่านทั้งปวง ให้มั่นคง ไม่ให้หวั่นไหว และผันแปรไปในทางที่เสียหาย สาระสำคัญเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยเอาเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มาเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ความรู้ความคิดความอ่านเนี่ยมั่นคง ฉะนั้นเราก็มาดูช้อย บุคคลผู้มีเหตุผลมีความรู้มีความคิด ย่อมมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็ง ก็ ถูกนะ แต่ว่ายังไม่ครบเนาะ บุคคลจะศึกษาวิทยาการความรู้ต้องมีจิตใจมั่นคงสุจริตเที่ยงตรงไม่ผันแปร ก็อันนี้ก็บอกแค่คุณลักษณะเนาะ ไม่ได้บอกว่าแบบทำให้เป็นคนยังไงอะ่ะ ก็เลยผิดนะคะ พื้นฐานของความรู้ความคิดของบุคคลคือมีจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหว มันก็จะมีความสุจริต มีความสุจริต ยุติธรรมอีกเนาะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน จิตใจของบุคคลอาจหวั่นไหว ประพฤติชั่วได้หากไม่มีความรู้ความคิดเป็นพื้นฐาน ก็ถูกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ main idea เนาะ อ่ะ ข้อห้า ผู้มีความรู้ถ้าจิตใจมั่นคงมีเหตุผลสุจริตที่ยังทำย่อมไม่ประพฤติเสื่อมเสีย อันนี้ก็ถูกเลยนะ ตามที่ไฮไลท์เลย สีชมพูนี่ก็ด้านบนนี้เลย สีเขียวก็อันนี้เลยก็คือ main idea ตอบข้อห้าค่ะ ข้อสี่สิบ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ ก็คือแสดงความคิดเห็นของผู้เขียน การแพทย์แผนจีนที่มีมานับพันปี เน้นการสร้างสมดุลสุขภาพด้วยเครื่องยาจีนบางชนิดที่มีราคาแพง เช่น รังนก หูฉลาม และอื่นๆ เชื่อกันว่าเครื่องยาจีนเหล่านี้มีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริงว่าคุณค่าสมกับราคาหรือไม่ อันที่ จริงน่าจะถึงเวลาที่ เราควรงดบริหารโอ๊ย อันที่จริงน่าจะถึงเวลาที่เรา ควรงดบริโภคสิ่งเหล่านี้เพื่อความห่วงใยธรรมชาติได้แล้ว แต่กระนั้นยาจีนเหล่านี้ยังมีวางจำหน่ายอยู่เช่นเดิม เราควรงดเนี่ยเป็นความคิดเห็นของผู้เขียนนะคะ แสดงว่า เราก็มาอ่านเนาะ ช้อย อธิบายวิธีการใช้เครื่องยาจีนก็ไม่ใช่ บอกประโยชน์เครื่องยาจีนก็ ไม่ใช่ วิจารณ์คุณภาพของเครื่องยาจีนราคาแพง ก็ไม่ใช่นะคะ เสนอแนะให้เลิกใช้เครื่องยาจีนที่ไม่อนุรักษ์ธรรมชาติก็มีตามนี้เลย ฉะนั้นตอบข้อสี่ค่ะ ข้อ สี่สิบเอ็ด จากข้อความข้างต้น ข้อใดเป็นความคิดเห็นของผู้เขียนที่เกี่ยวกับวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม อ่ะเรามาอ่านกันก่อนเนาะ คนที่อายุเกิน หกสิบ ปี คุ้นเคยกับวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมอันดี เพราะเคยเรียน อ่ะ เพราะเคยเรียนเลยเป็นเหตุเนาะ ผลก็คือคุ้นเคยกับวิชาหน้าที่พลเมือง มีคนคิดว่าน่าจะนำวิชานี้กลับมาสอนโรงเรียนใหม่อีกครั้ง ลองคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพบว่าเนื้อหาหนังสือเรียนกับชีวิตในสังคม มันขัดแย้งกันอยู่หลายเรื่อง เช่น หนึ่ง ในตำราบอกว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวงเป็นสิ่งชั่วร้าย ทุกคนต้องต่อต้าน แต่ในชีวิตจริงผลวิจัยกลับบอกว่าคนเป็นจำนวนมากเห็นว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยมันขัดแย้งกันนะคะ ใครๆก็ทำกัน หรือเมื่อกลับบ้านได้ยินพ่อแม่ยกย่องคนมีเงินแต่ไร้ศีลธรรมอย่างหน้าตาชื่นบานเนี่ย ก็คือก็ขัดแย้งอีกแล้วเนาะ ก็ลองมาดูช้อย หนึ่ง เนื้อหาในหนังสือเรียนสำหรับวิชานี้ล้าสมัยเกินไป ควรปรับปรุง อันนี้ก็ไม่ได้บอกเนาะ ไม่ใช่ การนำวิชานี้กลับมาสอนอีกครั้งในโรงเรียนเป็นเรื่องควรสนับสนุน ก็ไม่ได้บอกนะคะ เนื้อหาบางตอนในหนังสือเรียนสำหรับวิชานี้ขัดแย้งกันเองหลายประเด็น บทความเนี่ยบอกว่าหนังสือเนี่ยขัดแย้งกับความเป็นจริงไม่ได้ขัดแย้งกันเองเนาะ นั่นก็ผิด วิชานี้ไม่เหมาะสมที่จะนำกลับมาสอนอีก เพราะไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนในสังคม ก็ผิดนะ เพราะว่าไม่ได้บอก คนส่วนหนึ่งในสังคมปัจจุบันมีทัศนะเปลี่ยนไป ไม่สนใจปฏิบัติตามแนวทางของวิชานี้ก็คือถูกเนาะ เพราะว่ามันขัดแย้งกันเนาะ ระหว่างในตำรากับความเป็นจริงเนี่ย ในตำราบอกงี้ แต่ในความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ก็เลยขัดแย้งกัน ฉะนั้นตอบข้อห้าค่ะ ข้อสี่สิบสอง น้ำเสียงตามข้อใดปรากฏในข้อความข้างต้น ดุดันก็ไม่ใช่ ขมขื่นก็ใช่นะคะ เพราะรู้สึกช้ำใจแต่ฝืนไว้ เพราะไม่สามารถแสดงออกมาได้เนาะ เพราะว่าก็แบบอดทนอดกลั้นในความคิดนะคะ เพราะว่ามันขัดหลักความเป็นจริงเนาะ จะพูดก็พูดออกไปไม่ได้ เหยียดหยามก็ไม่ใช่ ประหลาดใจก็ไม่ใช่ ประชดประชัน คือพูดตรงข้ามกับความเป็นจริงเนาะ มันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นตอบขมขื่นค่ะ ข้อสี่สิบสาม ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ ผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง มักชอบเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นจนลืมความสามารถของตน ส่วนผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนั้น ดำเนินชีวิตอย่างเป็นเจ้านายของตนเอง ไม่ว่าจะพบสถานการณ์ใด ก็จะสามารถจัดการได้อย่างอิสระ ตัดสินใจได้ถูกต้องและรวดเร็วเนาะ จุดประสงค์ของผู้เขียน ตำหนิผู้ที่มีขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ก็ ก็ไม่ได้ตำหนิเนาะ แค่ยกตัวอย่าง แนะนำวิธีตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่น ก็ไม่ใช่นะคะ สนับสนุนให้คนมีความเชื่อมั่นในตนเอง ก็ไม่ได้สนับสนุนเนาะ แค่บอกตัวอย่าง อธิบายความคิดของผู้ที่ขาดความเชื่อมั่น ก็ถูกนะ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยบอกผู้ที่มีความเชื่อมั่นกับ เอ้ย ผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่นกับผู้ที่มีความเชื่อมั่นเนาะ ฉะนั้นตอบว่าเปรียบเทียบลักษณะของผู้ที่ขาดความเชื่อมั่นกับผู้ที่มีความเชื่อมั่น ตอบข้อห้าค่ะ ข้อสี่สิบสี่ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ ภัยออนไลน์ ภัยไร้สายยุคนี้มีหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมิจฉาชีพ ยุคดิจิทัล สมัยก่อนมิจฉาชีพต้องออกหาเหยื่อ แต่สมัยนี้เพียงรอให้เหยื่อเข้ามาติดกับ เพราะมีช่องทางออนไลน์หลากหลาย กรณีซื้อขายออนไลน์ ประชาชนต้องพิจารณาให้รอบคอบ อันนี้เป็นการเตือนเนาะ ถ้าเป็นร้านที่ถูกต้องจะมีการขึ้นทะเบียนไว้ ควรตรวจสอบให้ดีก่อนตัดสินใจ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภัยรูปแบบออนไลน์ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมนะ เตือนให้ระวังการซื้อขายออนไลน์ อันนี้ถูกเนาะ ชี้ให้เห็นกลโกงของมิจฉาชีพยุคดิจิทัลก็บอกเพียงเล็กน้อยเนาะ ไม่ได้บอกหมด เสนอวิธีการใช้บริการออนไลน์ในปัจจุบันก็ไม่ใช่นะคะ ต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องแก้ปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ก็ยังไม่ใช่ ฉะนั้นตอบข้อสองนะคะ เตือนให้ระมัดระวังการซื้อสินค้าออนไลน์ ข้อ สี่สิบห้า ข้อใดเป็นแนวคิดที่ผู้เขียนต้องการนำเสนอในข้อความต่อไปนี้ คนเรามักอ้าแขนต้อนรับความสุข ปฏิเสธความทุกข์ พยายามหนีความทุกข์ให้ไกลที่สุด แต่มักมีความทุกข์หลายอย่างที่ไม่ว่าเราจะพยายามหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น ในที่สุดก็ต้องพบ ถ้าพบความทุกข์แล้วเรายังปฏิเสธไม่ยอมรับ ความทุกข์นั้นก็จะบีบคั้นเราให้ทุกข์หนักขึ้น เรามาดูข้อหนึ่งกันก่อน ในชีวิตของแต่ละคนย่อมมีความทุกข์มากกว่าความสุข อันนี้ไม่ได้บอกนะคะ ก็ผิด คนเราไม่อยากมีความทุกข์ต้องการมีแต่ความสุข ก็ไม่ได้บอกอีกแล้ว ผิด ความทุกข์ที่ทุกคนต้องพบ เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์หนักที่สุด บ่ได้บอกเนอ เมื่อพยายามหนีความทุกข์ก็จะยิ่งประสบความทุกข์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกแนวคิดให้ผู้อ่านเนาะ หากประสบความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราควรทำใจยอมรับความทุกข์นั้น ก็เป็นแนวคิดที่สอดแทรกสิ่งที่คนเขียนสื่อ ฉะนั้นตอบข้อห้าค่ะ ข้อ สี่สิบหก ผู้เขียนต้องการนำเสนอแนวคิดอย่างไรในข้อความข้างต้น อ่ะ ปัจจุบันต้องยอมรับว่าคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตสังคมอย่างมหาศาล มีเด็กไทยเป็นจำนวนมากที่ติดเกมคอมพิวเตอร์มาก จนละเลยกิจกรรมอื่นๆที่ควรทำ เช่น ทำการบ้าน เล่นกีฬา สังสรรค์กับคนอื่น นอนเป็นเวลา และอื่นๆ บ่อยครั้งที่นิสัยดังกล่าวติดตัวไปจนถึงวัยทำงาน เด็กติดเกมจึงเป็นภัยร้ายที่แฝงตัวเงียบอยู่ในสังคมนับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น นับได้ว่าเป็นปัญหาขั้นวิกฤตระดับประเทศ และมีผลต่อการสร้างความเจริญก้าวหน้าของประเทศในระยะยาว เรามาดูช้อยแรกกันก่อนเนาะ คอมพิวเตอร์มีประโยชน์อนันต์และมีโทษมหันต์ อันนี้ไม่ได้บอกผิดนะคะ เกมคอมพิวเตอร์เป็นภัยคุกคามต่อการพัฒนาเด็กไปจนโต พูดเนาะแต่ไม่ครบประเด็น การแก้ไขปัญหาเด็กติดเกมทำได้ยากเพราะฝังรากลึกโดยไม่มีใครสังเกตมานาน อันนี้ก็ไม่ใช่ main idea เนาะ เพราะว่า main idea ที่ต้องการจะสื่อคือโทษของการติดเกม ปัญหาเด็กติดเกมมีอันตรายต่อตัวเด็กอย่างต่อเนื่องและมีผลต่อการพัฒนาประเทศชาติ อันนี้ครอบคลุมได้นะคะ ถูกค่ะ รัฐควรเร่งรัดแก้ปัญหาเกมคอมพิวเตอร์เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ อันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเนาะ อันนี้ก็ผิดนะ ฉะนั้นตอบข้อสี่ค่ะ ข้อ สี่สิบเจ็ด ผู้เขียนข้อความข้างต้นมีเจตนาอย่างไร หนึ่ง กระตุ้นให้คิด อ่ะ ไม่ได้ให้ข้อคิดจนทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ก็ผิดเนาะ บอกกล่าวให้รู้ บอกกล่าวให้รู้ถึงผลกระทบจากเด็กติดเกม ก็ถูกนะคะ ตำหนิให้สำนึก ก็ผิดเนาะ ตักเตือนให้เลิก ก็ไม่ใช่นะคะ โน้มน้าวให้ทำตามก็ยังไม่ใช่เนาะ ฉะนั้นตอบข้อสองค่ะ ข้อ สี่สิบแปด ข้อใดไม่อาจอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้ การให้อภัยนั้นเป็นเรื่องไม่ง่ายนัก ต้องตั้งใจทำ และต้องรู้ประโยชน์ของการให้อภัย รู้จักโทษของการไม่ให้อภัยด้วย จงสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองให้มากขึ้น โดยให้มีความพร้อมจะให้อภัยคนได้มากขึ้น และโกรธคนให้น้อยลง เพราะรู้แล้วว่าถ้าโกรธแค้นแล้วไม่ดีอย่างไร ให้นึกถึงผลของความแค้น ของเราที่เกิดจากความไม่เป็นสุข เพราะใจเราคิดถึงแต่ความทุกข์เสมอๆ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่ง ผู้ที่ไม่ยอมให้อภัยมักมีแต่ความทุกข์ อ่ะ ก็ตรงกับข้อนี้ อันนี้ก็ถูก การให้อภัยผู้อื่นสามารถทำได้สำเร็จถ้าตั้งใจ อ่ะ ต้องตั้งใจ อันนี้ก็ถูก เราจะไม่โกรธใครอีกเลย ถ้าสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง อันนี้ไม่ได้บอกเนาะ ก็ผิด ถ้าต้องการดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุขต้องรู้จักให้อภัย อ่ะ อันนี้ก็ถูกเนาะ ผู้ที่สะสมความโกรธแค้นไว้ในใจย่อมหาความสุขไม่ได้เลย ตรงกับอันนี้เนาะ ฉะนั้นข้อที่ไม่อนุมานก็คือข้อสามค่ะ ข้อ สี่สิบเก้า ข้อใดต่อไปนี้อนุมานได้ว่าผู้เขียนมีทัศนคติหลายประการต่อวัยเยาว์ของตนเอง ยกเว้นข้อใด อ่ะ เรามาอ่านกันเลย วัยเยาว์ของฉันคือสิ่งใดกันแน่ ผิวอ่อนนุ่ม หัวใจบอบบาง หรือทั้งหมด รวมกัน ฉันไม่แน่ใจ ฉันรู้แต่เพียงว่าทุกอย่างดูจะผ่านไปง่ายกว่า เจ็บปวดน้อยกว่า ลืมเร็วกว่า แม้เรื่องนั้นจะเคยสำคัญสักเพียงไหน ช้อยแรกนะคะ สบายสบาย ก็คือทุกอย่างดูจะผ่านไปง่ายกว่า ก็ถูกต้อง อ่อนแอ ก็คือหัวใจบอบบาง ถูกต้อง น่าชื่นชมก็คือเจ็บปวดน้อยกว่า ลืมเร็วกว่า น่าเบื่อหน่าย อันนี้ยังไม่มีเนาะ น่าทะนุถนอมก็คือผิวอ่อนนุ่ม ฉะนั้นตอบข้อสี่ค่ะ ข้อห้าสิบ ข้อสุดท้ายแล้วเนาะ บ่าเราจะได้เลิกกันแล้วนะคะ ข้อใดไม่อาจอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้ ในสมัยโบราณครอบครัวไทยรับประทานอาหารพร้อมกันทั้งครอบครัว โดยจัดกับข้าวลงสำรับแล้ว สมาชิกในครอบครัวล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกัน พ่อแม่จะสอนมารยาทในการรับประทานอาหาร หรือเรื่องอื่นๆไปพร้อมกัน เด็กได้ดูตัวอย่างที่ดีในการรับประทานอาหาร รู้เรื่องการปรุงอาหารหรือภูมิปัญญาอื่นๆ จากผู้ใหญ่ด้วย อ่ะช้อยแรกครอบครัวไทยสมัยโบราณมีความอบอุ่นเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะก็เลยมีความอบอุ่นถูก พ่อแม่สมัยปัจจุบันไม่อบรมสั่งสอนลูกอันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่สามารถอนุมานได้เพราะว่า มันไม่ได้ตัดสินจากการ กินข้าวล้อมวงเนาะวิถีชีวิตคนไทยสมัยก่อนต่างๆกับสมัยนี้ ถูกต้องเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เราก็มักจะมีเวลาทานข้าวด้วยกันพร้อมกันทั้งครอบครัวแต่สมัยนี้ก็ต่างคนต่างมีภาระเวลาไม่ตรงกันเนาะ ก็ถูกต้อง เด็กไทยสมัยก่อนได้เรียนรู้สิ่งต่างจากผู้ใหญ่ในวงอาหารก็นี่ไง เนี่ยพ่อแม่ก็จะสอนมารยาทในการรับประทานอาหารหรือเรื่องอื่นไปพร้อมกันเนาะในวงอาหารก็ถูกต้อง การรับประทานอาหารแบบโบราณช่วยสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ก็ถูกต้องนะคะเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันเนาะก็ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนี่ก็ถูกต้องนะคะฉะนั้นข้อที่ไม่อนุมานได้ก็คือข้อสองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าวิชาสามัญปี หกสิบเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ